สวัสดีจ้า ทักทายเช้าตรู่ของวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองห้าหกสี่ นะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้กันนะคะ ราคาทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปด ดอลลาร์ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ ขณะที่สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าหนุนราคาทองคำซึ่งนักลงทุนนะคะซึมซับการแถลงของนายเจอโรมพาเวลเกี่ยวกับการปรับลดวงเงิน คิว อี ที่อาจเกิดขึ้นในปีนี้ แต่ไม่ได้บ่งชี้นะคะถึงเวลาที่แน่นอนที่เฟดจะเริ่มลด คิว อี โดยทองคำนะคะแกว่งตัวในกรอบรอปัจจัยใหม่ อย่างไรก็ตามนะคะติดตามการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์หากตัวเลขจริงนะคะออกมาไม่ใกล้เคียงตัวเลขคาดการณ์จะส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้หากราคานะคะยังไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ได้ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของเดือนกรกฎาคมได้ระวังแรงขายกดดันให้ราคาปรับลงมาโดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าที่หนึ่งกันยายนปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะซึ่งตลอดทั้งวันนะคะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สาม ครั้ง ราคาครั้งที่ สาม เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้นะคะเช้าที่หนึ่งกันยายนปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบหก สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ